สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อยู่กับผมนะครับ GJ ที่ช่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดของวันที่ 8 เดือน 10 ปี 68 นะครับผม สำหรับลาวพัฒนางวดที่แล้วก็เข้าบนล่างเลยนะ เข้าเป็น 71 แล้วก็ 93 นะ บนล่างเลยเนาะ นะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับ ลาวพัฒนางวดที่แล้ว ก็มาลุ้นกันต่อนะครับผมนะลุ้นงวดกันต่อ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็มารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยครับผม แนวทางหวยลาวพัฒนา วันที่ 8 เดือน 10 ปี 68 นะครับผม งวดที่แล้วก็เข้าบนล่างเลย เข้าบนล่างเลยนะ 7 3 9 1 7 นะ 7 3 9 1 7 งวดที่แล้วนี่ผมให้ 7 8 9 นะ 7 8 9 เอา 9 กับ 8 เป็นตัวเด่น 9 มา 3 มาเป็นตัวเน้น 7 มานะเป็นตัวรอง 1 มา มาหมดเลยนะเมื่อวานมาหมดเลยนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะ เข้าหมดเลย ทั้งบนทั้งล่าง หวยลาวพัฒนานะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัวเดิม สูตรตัวเด่นนะครับได้ 7 8 9 สูตรตัวเจาะ 2 3 4 0 แล้วก็ 6 2 3 4 0 6 นะครับ เอา 8 แล้วกันนะ 8 กับ 9 เนี่ย เอา 8 กับ 7 นะทุกคน หลงละ เอา 8 กับ 7 นะเป็นตัวเด่นนะ 9 เป็นตัวรองนะ เอา 8 กับ 7 นะมาจับคู่กับ อันนี้ตัวเจาะ มาจับคู่กับ 2 3 แล้วก็ 0 นะ เนี่ยที่ 2 3 0 นะครับผมนะ 7 7 กับ 8 นะเป็นตัวเด่น 9 เป็นตัวรอง 9เป็นตัวรอง หวยลาวพัฒนานะครับ 3 ตัวเด่นก็จบไปแล้วต่อไปมาดู เลข 3 ตัวนะครับผม เลข 3 ตัวนะครับ เน้นที่ 3 นะตัวเลขที่มีเลข 3 นะ 823 834 แล้วก็ 830 นะครับผม เรียบร้อย ก็จบไปแล้วสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ 8 ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ